สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ กรามมีเสียงตักตักหรือว่าอยู่ดีๆอ้าปากไม่ได้ไหมคะ อาการปวดไหล่ปวดคอ เป็นเรื่องที่เกิดได้ปกติ แต่สำหรับคนที่อ้าปากไม่ได้และเคยเป็นครั้งแรกอาจจะตกใจกันก็ได้ค่ะ จะกินข้าวก็ลำบาก เวลาพูดก็ไม่สะดวกในการอ้าเปิดปิดปาก จึงมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวัน วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับวิธีตรวจและรักษาด้วยตัวเองสำหรับความผิดปกติของขากรรไกรกันค่ะ สาเหตุที่อ้าปากกว้างไม่ได้ แบ่งออกเป็น 3 กรณีใหญ่ๆค่ะ อย่างแรกคือปวดกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้นะคะ มีอาการปวดทำให้ไม่สามารถอ้าปากได้ ถ้าจะอ้าปากก็ต้องใช้แรงในการอ้าออก แต่ถ้าทำแบบนั้นเจ็บเลยไม่ได้ขยับ อาการแบบนี้เป็นเพราะว่าปวดกล้ามเนื้อขากรรไกรตรงนี้นะคะ อย่างที่สองคือ เมื่อมีอาการเคลื่อนไหวของข้อต่อขากรรไกรจะมีเสียงตักตักปกติแล้วเป็นเพราะมีปัญหาที่แผ่นรองหมอนกระดูกตรงข้อต่อขากรรไกรค่ะ เราต้องแยกว่าถ้าเราใช้งานขากรรไกรแล้วก็มีเสียงตักตักเป็นอาการของข้อต่อขากรรไกรนะคะ แต่ถ้าอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ แล้วมีเสียงมีอาการปวดกรณีแบบนี้ไม่ใช่ความผิดปกติของขากรรไกรก็มีค่ะ และอย่างที่3ก็คือ กรณีที่ไม่มีเสียงและไม่สามารถขยับหรือว่าเคลื่อนไหวได้ กรณีนี้สาเหตุมาจากข้อ 2 ที่กล่าวมาเมื่อกี้เลยค่ะ ไม่ได้ไปรักษาทำให้พัฒนาไปสู่ภาวะเรื้อรัง แผ่นหมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมา และไม่สามารถเข้าไปที่เดิมได้ จึงเกิดความผิดปกติในการอ้าปากเปิดปิดนะคะ เป็นกรณีที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะสาเหตุความผิดปกติข้อต่อขากรรไกรนั้น มักจะคลุมเครือหรือว่าหาสาเหตุที่แน่ชัดได้ยากค่ะ อาจเกิดขึ้นเนื่องจากการบดเคี้ยวหรือว่าความผิดปกติบริเวณขมับข้อต่อขากรรไกร แล้วก็เกิดจากความเครียด การนอนกัดฟัน ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือว่ารูปร่างของข้อต่อขากรรไกร อย่างแรกคือการรักษาที่เราสามารถทำด้วยตัวเอง ปรับเปลี่ยนการเคี้ยวอาหารข้างเดียว แล้วก็ไม่นอนกัดฟัน ถ้ามีอาการปวดร่วมกับ ตึงๆบริเวณคอหรือว่าบ่าไหล่ แล้วก็ข้อต่อขากรรไกรนะคะ ควรประคบอุ่น แล้วก็ยืดเส้นยืดสายที่คอ ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อข้อต่อขากรรไกรแต่รวมถึงบริเวณรอบๆคอด้วย เพราะกล้ามเนื้อคอต้องคลายตัวเยอะๆถึงจะคลายไปด้วยกันค่ะ อย่างที่2สามารถทำได้ที่โรงพยาบาล รับกายภาพบำบัด และก็กินยาตามที่หมอสั่ง ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่กรณีที่รุนแรงมากๆก็สามารถหายและก็กลับมาเป็นปกติได้ค่ะ หากไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยวิธีการรักษานี้ ก็จะได้รับการรักษาด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าเฝือกสบฟันค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยปรับข้อต่อขากรรไกรบนและก็ล่าง สร้างพื้นที่ให้กับขากรรไกรบนและก็ล่าง และก็ช่วยกระจายแรงสบฟันอย่างเหมาะสม ทำให้ลดแรงที่กล้ามเนื้อบดเคี้ยว และก็ข้อต่อขากรรไกร ถ้าเป็นโรคข้อต่อขากรรไกรมีอาการรุนแรงจะใช้เวลารักษานาน แต่ถ้าหากว่าอาการไม่รุนแรงเวลาในการรักษาก็จะสั้นลงค่ะ จะสอนวิธีตรวจด้วยตัวเองนะคะ เพื่อดูว่าเป็นโรคข้อต่อขากรรไกรหรือไม่ แบบที่1นะคะ เอานิ้วก้อยปิดรูหูทั้งสองข้างนะคะ โดยการกดเข้าไปเล็กน้อยค่อยๆกดแล้วก็อ้าปาก เปิดปิดแบบนี้นะคะ ถ้าได้ยินเสียงในบริเวณ ข้อต่อขากรรไกรหรือว่าข้างหูตรงนี้ค่ะ อาจเป็นไปได้ว่ามีปัญหาข้อต่อขากรรไกรค่ะ แบบที่2นะคะ ลองเอานิ้ว3นิ้วของเราใส่เข้าไปในปากแบบแนวตั้งดูนะคะ ถ้าข้อต่อขากรรไกรปกตินิ้ว3นิ้วนี้จะสามารถเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ และอ้าปากค้างได้ปกติ แต่ถ้าไม่สามารถเข้าไปได้ หรือว่าทำได้ยาก แสดงว่าการอ้าปากเปิดปิดของเรามีปัญหานะคะแบบที่3เราจะมองกระจกค่อยๆอ้าแล้วก็เปิดปากเพื่อดูว่าฟันของเราเรียงตัวกันหรือไม่ ตำแหน่งฟันกรามตรงนี้นะคะ เขาหารูปร่างของการเปิดปิดปากตรงนี้ค่ะ ไม่ตรงหรือว่าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าเป็นรูปตัว X นะคะ จะมีโอกาสสูงที่จะเกิดปัญหาข้อต่อขากรรไกรค่ะทำการตรวจดูด้วยตัวเองแล้ว หากมีอาการตามที่กล่าวไปขั้นต้นเมื่อกี้นะคะ ควรไปพบทันตแพทย์เฉพาะทางข้อต่อขากรรไกร และหากอาการรุนแรงจำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะ ถ้าอยู่ดีๆไม่สามารถอ้าปากได้หรือว่ามีเสียงตักตักออกมาบริเวณกราม หรือว่าข้างหูตรงนี้นะคะอย่างลังเลที่จะไปหาทันตแพทย์เฉพาะทางข้อต่อขากรรไกร เพื่อรับการรักษาอย่างรวดเร็ว ใครที่อยู่เกาหลีก็สามารถเข้ามารักษาได้ที่คลินิกฟันโซบราวน์ของเราได้นะคะ ไปแล้วค่ะ